สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ หลังจากที่ปล่อยให้อดีตคนเคยรักอย่างสาวเมจิแซงหน้ามีรักครั้งใหม่กับหนุ่มนักธุรกิจตาน้ำข้าวไปก่อนหนุ่มแมนสุภกิจก็ไม่ยอมน้อยหน้าล่าสุดก็ยอมออกมาเปิดปากแล้วค่ะว่ามีหวานใจคนใหม่แล้วเช่นกันค่ะ
เรียกว่าลูกผู้ชายตัวจริงเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มแมนสุภกิจ ที่นอกจากจะมาเปิดใจถึงความรักครั้งใหม่กับสาวโมเดมว่าหวานสุดๆแล้ว เจ้าตัวยังขอแสดงความยินดีกับอดีตภรรยาเมจิอโนมาที่พบรักใหม่อีกด้วยค่ะ
Happy ดีแล้วก็ไม่อยากจะคาดหวังมาก คงเป็นเรื่องของความใจเย็นของเขามากๆเขาไม่ใช่คนในวงการเราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ ก็ยินดีด้วย เพราะว่าถ้าเขาเปิดตัวแล้วก็แสดงว่าเขามั่นใจแล้วเขามีความสุขเราก็มีความสุขอะ
งานนี้เรียกว่าน้ำใจไทยล้นหลามเลยล่ะค่ะ เมื่อตัวโพใหญ่อย่างวูดดี้และซอปากก้ากะละแมนำทัพดาราศิลปินไทยออกขายเสื้อยืดนิปปอนจำนวน 3,000 ตัว เพื่อนำเงินรายได้ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวญี่ปุ่นที่ประสบอุทกภัยสึนามิที่ผ่านมาค่ะ
รู้สึกอิ่มใจและรู้สึกว่าดีใจที่เราจะสามารถนำเงินทั้งหมดเนี่ยไปมอบให้กับผู้ประสบภัยชาวญี่ปุ่น มันไม่มีคำพูดไหนที่จะดีไปกว่าคำว่าอิ่มอกอิ่มใจครับ เราคุยกันเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมากับกาละแมวมันไม่มีใครทำเราต้องทำก็เลยดีใจที่เราได้ร่วมมือร่วมใจกันทำใช้เวลาวันสองวันนะครับ อะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันไปถึงพี่น้องชาวญี่ปุ่นก่อน บริจาคเลยไม่ใช่แค่ตรงนี้หลายช่องทางด้วยกันครับ
เป็นอีกหนึ่งสาวผิวเข้มอารมณ์ดีโอปอปนิสลา ที่ทั้งเก่งและมากความสามารถ และถึงแม้ละครเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครจะหลุดผังไปแล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังคงมีงานให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แถมล่าสุดเจ้าตัวยังเก็บความอิจฉามาขอเมาเพื่อนสาวพอลล่า ที่มีหวานใจอย่างหนุ่มเอ็ดเวิร์ดคอยดูแลอย่างดีอีกด้วยค่ะ
เขาประคบประหงมกันมาตลอดอะค่ะคือเขารักแล้วเขาดูแลกันมาตลอดอยู่แล้วน่ารำคาญมากไม่ว่าใครก็ห้ามเดินชนเอ็ดเวิร์ดไม่ให้ใครเข้าใกล้พอลล่ามานานแล้วเขารักกันมากจริงๆ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ